สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะออมแบมนะคะ จากค่าย CMD นะคะ เป็น วี เจ สังกัดในเครือปีโก้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขและความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ ในปีใหม่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะซีพอยนะคะ จากค่าย CMD นะคะ ปีใหม่ปีนี้หนูขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยไพลินนะคะ จากค่าย CMD ค่ะ ปีใหม่ปีนี้ขอให้พี่ๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ Happy New Year ค่ะ